สำหรับกิจกรรม ขูดมะพร้าวนะคะยังไม่มี คุณตาคุณยายท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแข่งขันนะคะก็เรียนเชิญลงทะเบียนแข่งขันได้นะคะท่านใดที่สนใจอยากร่วมลงแข่งขันนะคะ ก็สามารถยกมือบอกได้เลยนะคะ
หลังจากส่ง พระเสร็จแล้วนะคะตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังจะเดินทำพิธีนะคะต่อไปก็จะเป็นการส่งน้ำการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ หลังจาก เสร็จจากการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเสร็จแล้วก็จะเป็นการมอบของชำร่วยนะคะกับ แก่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานทุกท่านเลยนะคะ มอบของชำร่วยเสร็จแล้วก็จะเป็นเกมนะคะการแข่งขันนะคะซึ่งวันนี้เราก็จัดการแข่งขันออกเกมสามรายการด้วยกันนะคะรายการแรกก็จะเป็นเกมการ ฝัดข้าวเก็บข้าวเปลือกนะคะฝัดข้าวแล้วก็เก็บข้าวเปลือกใครเก็บข้าวเปลือกได้เยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะซึ่งเราก็จะ มีคณะกรรมการจับเวลาในการแข่งขันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านสทสิริมาศเป็นอารมณ์ของเราก็มาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบพระคุณสำหรับน้ำเย็นๆนะคะ ชุ่มฉ่ำหัวใจกันแน่นอนนะคะมีความสุข
ค่ะ
นะทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานแล้วก็รวมถึงคณะผู้บริหารซึ่งนำทีมโดยท่านสถาปนิกจันหาวัฒนานนท์นายกเทศมนตรีตำบลถาวรนะคะ
ขอบคุณท่านสททำเนียนจุดมอบด้วยนะคะขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้อยู่ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีความสุขกายสุขใจให้ชีวิตเย็นชื่นฉ่ำเหมือนน้ำในวันนี้
ครูอ้อมยังไม่เปียกเลยนะคะครูอ้อม
อันนี้ต้องราดลมกระแสข้างบนลงมาเลยนะคะโทษฐานที่เปียกช้ากว่าเพื่อนนะคะ
อุตส่าห์หลบอยู่ข้างหลังก็นึกว่าจะรอดนะคะเนี่ย
ค่ะวันนี้ไม่มีใครรอดแน่นอนไม่มีใครรอดแน่นอนนะคะมหาสงกรานต์นะคะสามเมษายนนะคะวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่เมษายนก็จะเป็นวันครอบครัวพรุ่งนี้ก็ให้ทุกท่านรวมถึงบุคลากรของเทศบาลตำบลถาวรได้อยู่กับครอบครัวนะคะจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าทางเทศบาลของเรานะคะเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ
เย็นชุ่มฉ่ำ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถึงยังไงก็ต้องจัดงานวันนี้แน่นอนนะคะเพื่อส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรานะคะให้คงอยู่สืบไปค่ะ สุขใจทั้ง ผู้ที่ถูกรดน้ำนะคะแล้วก็สุขใจทั้งที่ผู้รดน้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะถ้าจะให้พรหนักๆนี่ขันโขกหัวเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ให้พรหนักๆเลยนะคะ
โหดให้ยายนวลเนี่ยนี่โหดให้ยายนวล
ค่ะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันขูดมะพร้าวนะคะยังไม่มี คุณตาคุณยายท่านใดลงทะเบียนเลยนะคะท่านใดที่สนใจเข้าร่วมเล่นเกมนะคะก็สามารถ ยกมือ
ขอบคุณหลายๆ
ยกมือบอกลูกหลานได้เลยนะคะแต่จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปจดรายชื่อท่านนะคะเพื่อลงทะเบียน
เสือก็ขึ้นกล้องนี่แหละวะ
สำหรับกิจกรรมอื่นนะคะก็ มีผู้ลงทะเบียนครบแล้วนะคะเหลือกิจกรรมขูดมะพร้าวนะคะ
สาธุคุณพี่สาธุเออคือกันเด้อแข็งแรงแข็งแรง
น้ำอุ่นเหือกน้ำฮ้อนเหือกผู้เฒ่ามันน้ำเย็นมันสิซัก ว่าน้ำฮ้อนมันน้ำเย็นมันได้ เออมันสิซัก มันสิซักอีหลีตัว สิซักอีหลีมา มันฮ้อนเย็นเย็น
คือไปนอกบัดนี้
ก็อยากเป็นก็อยากเป็นสวบ่กล้านะ
นั่งกันสวหล่นแล้ว
นางเราเป็นสว
ยังอยากวัยรุ่นอยู่ติ